O cholera! Czy to Freddy Fazbear? O, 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 o.
อรุณสวัสดิ์ทุกท่านที่ตื่นนอนมาดูคลิปผมด้วยนะครับวันนี้กับผมดิวอีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Roblox ข้างหน้าของ map Feel the Five Nights at Freddy นะครับผมน่าชื่ออย่างนั้นนะถ้าจะผมจำไม่ผิด ก็เป็นเกมที่อ่ามี เนไม่ใช่ดิเรียกว่าเป็นแนวเกมที่มีมานานแล้วนะครับคุณผู้ชมก็สำหรับการหาพวกตัวละครหาของเนี่ยครับก็ มีมานานตั้งแต่ปีสองปีที่แล้วครับคุณผู้ชมอ่าแล้วก็ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าไม่ค่อยว่าง <laughs> งานค่อนข้างเยอะนะครับผมอ่าแต่ผมก็จะพยายามมาลง ให้อย่างน้อยก็สัปดาห์ละคลิปไม่ก็อาจจะมากกว่านั้นถ้าผมทำได้อ่านะครับคุณผู้ชม ซึ่งอันนี้ก็เป็นเกมเล่นสบายๆคุณส่วน Five Nights at Freddy's World ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เลยคุณผู้ชม หลังไมค์ผมก็ยังไม่ได้ฟาร์มอะไรเลยคุณผู้ชมนะ <laughs> นะครับ ติดเพชรซิมเก้าเก้าส่วนใหญ่ <laughs> ก็อันนี้จะเป็น อ่าหุ่นโคลาลาเฟรดดี้แฟตแบร์นะครับคุณผู้ชม เป็นตุ๊กตาเฟรดดี้นะครับ ก็ น่ากลัวแฮะ เรา มันให้เราหาเฟรดดี้จำนวน สองร้อยสี่สิบแปด ตัวนะครับ คือหุ่นทั้งหมด สองร้อยสี่สิบแปด ตัว ซึ่งก็เอ่อมีดังนี้เลยคุณผู้ชม สองร้อยสี่สิบแปด ตัวรวมทุกภาค สามารถ teleport ได้ โอเค <coughs> ก็ถือว่าดีนะ จากที่ผมดูมีร้านค้า มี rebirth ด้วย แต่ เก็บไม่ครบก่อนแล้วค่อยว่ากัน เอ๊ะผมสงสัยคุณผู้ชม ไอ้นี่มันใช่ปะ ไอ้นี่มันใช่ปะ จริงด้วย <laughs> จริงด้วย อะไรเนี่ย เดี๋ยวได้มันชื่ออะไร เมื่อกี้ไม่ทัน อ่า อ่า มันเมื่อกี้มันมันอยู่ภาคไหน อ่า Mountain นก ออไซนี่นี่นี่คุณผู้ชม มันคือ อ่า มันก็คือ ผมจำ ผมไม่รู้ว่ามันจะเรียกไง แต่มันคือไอ อ่า ไอคนที่เป็นรูปอะคุณผู้ชมที่ว่ามันถือเสรีภาพอะเทพีเสรีภาพมันก็ผมจำไม่ผิด เออ นั่นแหละ คลิก to fill อ่า อ๋อ ไม่ อันนี้คือคลิกแล้วก็หาเจอเลย โอเค for อืม อ่า อันนี้ตัวแรกคุณผู้ชม <laughs> ได้ไงผมงงเลย แล้วก็มีตรงไหนไหม มีตัวนี้คุณผู้ชม มี Ennard Skeleton อืม Endo ดิ เออ Mendo ไม่ใช่ Endo เว้ย เมนโด เมนโด เมนโดอยู่ภาคแรกผมไม่แน่ใจ Five Nights at Freddy's ภาคหนึ่ง ไม่ Five Nights at Freddy's ภาคหนึ่งแค่ Endo เหรอ โอเค งั้นเมนโดก็เก็บเก็บไว้ก่อน อันนี้ เอ้ย เดี๋ยวนะ มันมาจาก Five Nights at Freddy's World เปล่าคุณผู้ชม หน้าตาคุ้นๆไหม ผมไม่แน่ใจนะคุณผู้ชม อ่ะ ต่อมาเราก็จะมีเจอกบ อบอบ Happy Frog อ่า เดี๋ยวนะยังไม่ได้เข้าร้านเลย <laughs> เรายังไม่ได้เข้าร้านเลย แล้วเจอเต็มหมดเลยคุณผู้ชม อืม เอาเป็นว่าเก็บด้านนอกก่อนแล้วกัน เราก็จะมาตามล่าไปกันคุณผู้ชม โอ้โอ้ค้าง ค้าง โอเค เราก็จะมาตามล่าหุ่นเฟรดดี้ไปด้วยกันนะครับคุณผู้ชม อีกประมาณ สอง ร้อยสี่สิบห้าตัว อ่า ตามนะครับ อืม ต่อมาแฟน Funtime Chica อ่า ก็โอเค ได้สี่ตัว ตรงนี้เองด้วย อันนี้มัน อ่า ไอตัวไม้ใน Five Nights at Freddy's World นี่คุณผู้ชมที่เราปราบไปใน อี พี แรก ๆ เลย Very Rare Auto Shipper เออ ใช่ใช่มันชื่อ Auto Shipper แล้วก็มีนี่ มีนี่ อันนี้ก็อยู่ใน Five Nights at Freddy's World คุณผู้ชม ยังไปไม่ถึงเหมือนกัน Bomb Boy แล้วนี่อะไร แล้วผมจะไปยังไง เอ้ย ฉันจะไปยังไงเพื่อน เฮ้ย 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 bro อ๋อ มาจากหลังนู้น โอเค แล้วบ้านนี้บ้านใครเนี่ย แล้วผมเข้าไปได้ไหม เข้าไปได้ อ๋อ นี่ภาคสี่ เอาแล้วผมมาภาคสี่เฉยเลย อ่า โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อน ภาคสี่เอาไว้ก่อน เรายังไม่เข้า เราจะ เราจะดูด้านนอกก่อนผู้ชม โอ้โอ้ค้างอีกแล้วค้างอีกแล้วค้างอีกแล้ว โอเค ปกติ เราจะดูด้านนอกก่อนว่า อ๋อ นี่ไงคุณผู้ชม นี่ด้านนอก นี่ขึ้นไปเลย นี่ขึ้นราคาบ้าน เฮ้ย เอาเฮ้ย เดี๋ยวนะ ฉันเห็นใครบางคน เฮ้ย นาย หวัดดีสปริงบอนนี่ ที่เจอ legend เลย Springtrap แล้วกลายเป็น Springtrap ในอนาคต ผมเห็นตรงนี้แหละ อันนี้อะไร เอ่อ hard mode Springtrap hard mode อย่างนี้เหรอ น่ากลัวอยู่นะหรือไม่ไม่น่าไม่น่ากลัวหรอก แม่งมันหัวขึ้นเฉยๆแล้วก็ฮึบตัวถัดมาตัวเองคือ อ่า อ่า ถ้าจะให้พูดก็คือมันน่าจะเป็น อ่า <laughs> นักตามล่าหีบสมบัติพวก เอ่อ ล่าสมบัติในป่าคุณผู้ชมที่เป็น Toy Freddy ใช่ น่าจะอย่างนั้น อยากปีนเมฆอีกรอบนึง มี rainbow อยู่ ชึบ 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 โอ้โห ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ ฮะ งั้นไม่เป็นไรคุณผู้ชมเรา เดี๋ยวผมรอดูรอบนอก ดูนอกอีกนิดนึงก่อน ไม่งั้นผมจะเข้าไปภาคหนึ่งแล้ว เคลียร์ภาคหนึ่งเลยแล้วกัน ดีไหมวะ โห ด้านนอกยาวเลย เอาเป็นว่าผมเคลียร์ภาคหนึ่งก่อนคุณผู้ชม เคลียร์ไปทีละภาค เอาภาคหนึ่งก่อน Five Nights at Freddy's หนึ่ง อ่าในมาแรกเลยคัพเค้ก อืม เดี๋ยวผมจะไล่เก็บไปทีละ อ่า index นะคุณผู้ชม ไล่เก็บไปทีละอันทีละอัน นี่ เราได้แล้วตัวแรก คัพเค้ก ชิกะ คัพเค้ก ต่อมานี่เลย หวัดดี เดี๋ยวนะ ล็อก Rockstar Freddy มาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย เอ็งไม่ควรจะอยู่นี่นะ เอาเฮ้ย เอ็งอยู่นี่จริง แฟน Freddy Fazbear ต้องการเชหอมัน มันมีด้วยเหรอ อันนี้ผมไม่รู้จริง ในภาคแรกมันมี อ่า เดี๋ยวนะคุณผู้ชม ภาคแรกมันมี Rockstar Freddy ด้วยเหรอ อ้าว อันนี้เพิ่งรู้ <laughs> อ้าว อ้าว เฮ้ย ไงงั้น อ้าวหวัดดีบอลโลล่า เอ็งมาอยู่นี่ไงเนี่ย คุณนาง เอ่อ งั้นดูทรงว่าน่าจะเป็นแบบว่าสิ่งที่มันอยู่ใน อ่า ภาคแรกของแบบนี้นะครับผู้ชม เออ ตีความอย่างนี้กัน เพราะว่ามันไม่รวม มันรวมภาคเลย มันรวมเอาไปทั่วแล้ว จึ๊บ เอ้าสวัสดี Foxy Chill Foxy เด็กผี อ่า แล้วก็มีอะไรอีก ขวา มีเฟดดี้ โอ้โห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  โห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 อย่าเลย อย่าร้องเลย ไม่ทันแล้ว ร้องไปแล้ว มีอะไร โอ้ Need Bear Net Bear อืม แล้วก็ใครอีก เอ้า บินดี้เบบี้ ไม่ เบเบิล เออ อะไรสักอย่างเนี่ย เบบี้เบเบ้ เบบี้เบเบ้ อะไรสักอย่างก็ไปว่า นั่นแหละคุณผู้ชม แล้วก็ห้องนี้ห้องประกอบหุ่น เอนโด นี่ไง เอนโดศูนย์หนึ่ง ชึบชึบอันนี้ห้องไปฟ็อกซี่ ผมจำได้ว่ามันจะมีไปฟ็อกซี่มั้งอ้าว วี อาร์ Endo อ้าวสวัสดีพ่อหนุ่ม สวัสดีฟ็อกซี่ อย่าฟ็อกซี่ แล้วก็มีอันนี้มีอะไรไหม โอ้ นี่ไง เฟสไอเฟดดี้ชิลเดนอืม กำลังซ่อนเลย นี่มัน อ่า Security Marionette เหรอ ใช่ไหม Security Marionette Giving Time เวลาของขวัญ โอเค โอเค แล้วก็มี เอ้ย นั่นมัน อ๋อ Cry Crying Child เด็กร้องไห้ เออ อันนี้เป็นลูกของวิลเลียมอัพตันอีกคนหนึ่งผมจำได้อยู่คุณผู้ชม แล้วก็ ห้องน้ำ ผมว่าต้องมีอะไรสักอย่างในห้องน้ำ นั่นไง บอนนี่ เวลี่แล โอ้ บอนนี่ บอนนี่ yes sir บอนนี่ อีกห้องหนึ่งก็ต้องมีคุณผู้ชม ผมว่าต้องมีชิกะหนึ่งในนั้นอ่ะ เอ้า Funtime ฟ็อกซี่ โอเค ได้ Funtime แทน โอเค ก็โอเคอยู่คุณผู้ชม จึ๊บ งั้นไม่มีแล้ว ออก เอ้ยยังมีไปอีกเหรอ โอเค โอ้ ห้องครัว นี่ไงชิกะ อาโหลชิกะ สวัสดีครับ อาจออกนอกห้องแล้ว อันนี้ เอ้ย ไมเคิล Older brother อ่า พี่ชัย แล้วก็ แมส บูลลี่ พวกหน้ากากบูลลี่ ใช่ ไอ้พวกนี้บูลลี่ ผู้ชม อย่า อย่าไปคบพวกมันนะครับ มันไม่ดี ถึงแม้ไมเคิลจะกลับตัวกลับใจแล้วก็แล้วก็โดน อ่า อ่า <laughs> โดนหนักอยู่ อุ้ย Purple Guy ใช่ไหม ใช่ Purple Guy หรือบักแท็บของเราเอง <laughs> มันคือร่างคนก่อนที่จะเป็นบักสปริงแท็บ อ่า ชื่ออะไรวิลเลียมอัพตัน ใช่คุณผู้ชม อืม อ่า ห้องด้านซ้าย ปุ๊บ ท่อ เอ้า บอนนี่ชิล บอนนี่เด็ก ในนี้มี Rockstar บอนนี่ โอเค สภาพกำลังพังเลยคุณผู้ชม เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อันนี้ใช่ไหม ใช่ โอแมน อ่า อะไรสักอย่างแต่มันคือจระเข้ แล้วก็ อ่า โอ้นี่มัน อ่า System Error Toy Bonnie โอเค เป็น System Error คุณผู้ชม อันนี้ล่ะ อุ๊ Golden Freddy Yes sir อันนี้เข้าได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ ชิปชิปเข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ อ่า มันไม่ได้บ้าง ฮึบ ไม่มี ชิปอึบ เดี๋ยวผมดูก่อน ผมครบอย่างตอนนี้ ภาคแรก เฮ้ย ใกล้ครบแล้วคุณผู้ชม เหลืออีกนิดนึง เหลืออีกกี่ตัวเนี่ย เดี๋ยว เหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัว มี very rare หนึ่งอ่า โอเค โอ้นี่ไง yes common golden Freddy Shield โอเค ต่อมาคุณผู้ชม เราจะต้องมาหาที่ยางแหละ ยาง อ่า อันนี้อะไรนะ มันชื่ออะไร เลฟตี้ เออ คำใบ้เหรอ อยู่ข้างนอก เอ๊ะ อันนี้เป็นคำใบ้ใช่ไหมคุณผู้ชม เออ น่าจะเป็นคำใบ้ อยู่ข้างนอก นี่ไง อ๋อ นี่ไง เลฟตี้ yes มึงเห็นจังหวะพอดี แล้วก็เหลืออีกสองตัว อีกสองตัวนี่น่าจะยากคุณผู้ชม อันนี้อะไรอ่ะ Hard Mode Bonnie เป็นวิญญาณที่ อ่า ฟุง ชิฟวิ่งเหรอ ตรงไหนอ่ะ มันอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งผมไม่แน่ใจ เฮ้ ดูใต้โต๊ะแป๊บเผื่อมี เฮ้ Hard Mode Bonnie เหรอ อืม ดูให้หมด ผมไม่มั่นใจว่ามันอยู่ไหน Hard Mode Bonnie Bonnie เอาจริง ต้องมีรหัสผ่าน โอ้ Hard Mode Bonnie เหรอ บอลโลล่า อ่า Hard Mode Bonnie เอ๊ะ แล้วมันอยู่ไหนเนาะ มันอยู่ไหนเดอะไอเนาะ เออ ได้ฟ็อกซี่แล้ว แต่ปัญหาคือ Hard Mode Bonnie กับอีกตัวนึงอยู่ไหนเนี่ย เอ๊ะ มันอยู่ไหนเนี่ยคุณผู้ชม อืม เอ๊ะ เฮ้ เฮ้ มันอยู่ไหน ดูตาเซอร์วะ ดูตาเซอร์นี่ ไม่ใช่ มันอยู่ในร้านไหมเนี่ย ถ้ามัน มันก็น่าจะต้องอยู่นะ ถ้าอย่างนั้น เฮ้ แปลแป๊บ ฮาว แล้วอยู่ไหนเนี่ย แล้วพี่แกอยู่ไหนเนี่ย อืม อืม แถวนี้หรือเปล่า แถวนี้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ ชิปใช่ไหม ไม่ใช่ มีพวกกายอยู่นี่ เพราะว่าที่ผมไปลองแปลดูมามันก็ โอ้ นี่ไงคุณผู้ชมเจอแล้ว โอ้โห ซ่อนเสนียนอะไรเรา แป๊บ โอเค กด โอเค เจอเองแล้ว hard mode บอนนี่ โอเค สวยงามมาหลับตา ปิด control เอ้ย ปิด อะไรนะ <laughs> ลืม เขาเรียกว่า shift lock เออ แล้วก็ตัวสุดท้ายคุณผู้ชม มันคือ อ่า อะไรสักอย่าง เฟดดี้คิดว่าเขา อ่า สามารถซ่อนได้ที่ ที่พัชเหรอ พัช หืม มันคือที่ไหนกัน ตุ๊กตา ตุ๊กตา เฮ้ เฮ้ แล้วผม ตุ๊กตามันมีเดี๋ยวนะ คุณผู้ชม ตุ๊กตามีกี่ที่ มีไอ้ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้ อันเนี้ยเหรอ ก็ไม่น่าใช่ มันไม่น่าใช่ ตุ๊กตาเหรอ ที่ผมลองแปลเมื่อกี้ นี่ไง อ๋อ ผมเพิ่งเห็น yes เรียบร้อยคุณผู้ชมครับ อืม ครบแล้วสำหรับภาคแรกของเรา นี่ ฟอลหาเจอหมดแล้ว ฟอล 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 ฟอลหมดเลยคุณผู้ชม อืม ก็แฟนในพีภาคแรกแล้วก็เคลียร์แล้วคุณผู้ชม ไม่ ไม่เหลือแล้ว ไม่เหลือให้เราหาแล้ว ก็ กงเป็นคลิปสั้นๆหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ ต้องไปดูตอนตัด ถ้าสั้น ถ้ายาวก็ อืม นั่นแหละครับคุณผู้ชม ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับผม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะครับผมก็ใครที่อยากให้ผมเล่นแมปอื่น หรือเล่นเกมอื่น ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนะครับผม งั้นก็ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ครับ See you again next time every day ครับผม